สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาสู่อยากเล่าเขย่าขวัญนะครับ มีหลากหลายอาชีพนะครับที่อาจจะต้องเสี่ยงต่อการพบเจอเรื่องราวแปลกประหลาดหรือน่าขนลุก ยิ่งโดยเฉพาะอาชีพของหมอหรือพยาบาล ที่มักจะต้องใกล้ชิดกับความตายมากที่สุดในอาชีพหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวที่ผมจะเล่านี้ครับก็เช่นกัน ลองไปรับฟังพร้อมกันนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า สยองขวัญคืนอยู่เวร ขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์ ghoststoryth.com นะครับกับเรื่องราวสุดหลอนที่ผมได้นำมาเล่านี้ครับ เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนนท์นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว หลังจากที่คุณนนท์เรียนจบหมอ ซึ่งปีที่ 6 เป็นปีสุดท้าย ที่ทุกคนนั้นมักจะเรียกกันว่า extern นะครับ เป็นหมอฝึกหัดที่ต้องวนไปอยู่ตามโรงพยาบาลต่างจังหวัด หรือโรงพยาบาลประจำจังหวัด หลังจากที่คุณนนท์จบ 6 ปี แล้วตำแหน่งหมอก็เปลี่ยนเป็น intern จะต้องไปอยู่ตามโรงพยาบาลในจังหวัดที่ใหญ่ ๆ ตามจังหวัดหัวเมืองหรือตามจังหวัดเมืองรอง เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่คุณนนท์เป็นตำแหน่ง intern หนึ่งครับ ตอนนั้นคุณนนท์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่คุณนนท์ประจำอยู่ที่แผนกอายุรกรรม ซึ่งลักษณะของหอผู้ป่วยอายุรกรรมนั้น จะเป็นตึกมีทั้งหมด 7 ชั้น โดยที่ชั้นที่ 3 4 5 และ 6 นั้น จะเป็นชั้นที่ต้องรับคนไข้เข้ามา admit ครับ ถ้าคุณนนท์นั้นอยู่ในเวลาราชการ จะต้องประจำอยู่ที่ชั้น 3 แต่ถ้าเป็นเวลาเวรจะโดน assign ให้อยู่ตามเวรตามชั้นต่างๆ ตำแหน่งคุณนนท์นั้นเป็น intern หนึ่งจะต้องรับผิดชอบดูแลผู้ป่วย 2 ชั้น อาจจะเป็นชั้น 3 กับชั้น 4 หรืออาจจะเป็นชั้น 5 กับชั้น 6 ทีนี้วันที่เกิดเหตุครับ ตอนนั้นเวลาประมาณเกือบ4 โมงเย็น คุณนนท์ซึ่งเป็นแพทย์ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ก็จะมีน้องที่คอยติดตามครับเป็นน้อง extern นะครับ คุณนนท์ได้รับผู้ป่วยมาเคสหนึ่งครับ เป็นโรค HIV ครับ และก็ขาดยามานานแล้ว จนร่างกายทรุดโทรมนอนติดเตียงมาประมาณ 6 เดือนแล้วครับ ลุกไปไหนมาไหนไม่ได้ ตัวผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ต้องขับถ่ายอยู่แต่บนเตียง ในส่วนของน้อง extern ตรงนี้นะครับ ผมจะขอเรียกว่าน้อง X สั้นๆ แล้วกันเนาะนะฮะ แรกเริ่มครับที่รับเข้ามาถึงเนี่ย คุณนนท์กับน้อง X นะครับก็ช่วยกันซักประวัติ แล้วก็ตรวจร่างกาย พอดีว่าน้องคนนี้เป็นคนที่ปากไวไปหน่อยครับ ก็ถามกับคนไข้ว่า คุณทำไมถึงไม่กินยาเนี่ยฮะ รู้ไหมเนี่ยว่าถ้าไม่กินยาก็เจ็บหนักแบบนี้แหละ คุณนนท์ก็เลยห้ามน้องครับ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปตำหนิเขาเลยนะ แล้วก็หันไปบอกคนไข้ครับว่า ไม่เป็นไรนะครับคนไข้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ สู้ๆนะครับ หลังจากนั้นคุณนนท์ก็สั่งการรักษา มีการให้น้ำเกลือ ให้ยาฆ่าเชื้อ และก็เริ่มเจาะเลือดใหม่อะไรใหม่ต่างๆครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วผู้ป่วย HIV ผู้ป่วยวัณโรคหรือผู้ป่วยที่ติดเชื้อค่อนข้างรุนแรงแบบนี้ ทางโรงพยาบาลนะครับจะไม่ให้นอนรวมกับคนไข้อื่นที่อยู่ในวอร์ด จะต้องไปนอนที่ห้องผู้ป่วยแยกโรค ซึ่งลักษณะของวอร์ดนั้นจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหลังสุดของวอร์ดจะเป็นบันไดหนีไฟ และจะกั้นห้องขึ้นมาเป็น2ห้องครับ ห้องหนึ่งจะอยู่ทางซ้าย ถ้าเราสมมติหันหน้าเข้าไปทางบันไดหนีไฟเนี่ย ห้องทางซ้ายมือครับก็จะเป็นห้องของผู้ป่วยแยกโรค ส่วนทางขวาจะเป็นห้องพักของแพทย์ ประตูทุกบานจะมีลักษณะด้านบนของประตูเป็นช่องๆครับ เวลาเราเดินผ่านเนี่ย พอมองเข้าไปในช่องต่างๆ ก็จะมองเห็นคนไข้ที่อยู่ภายในห้องนั่นเอง ในวันนั้นหลังจากที่รับเคสคนไข้รายนี้เสร็จแล้ว คุณนนท์ก็ต้องอยู่เวรพอดีครับ และก็ต้องรับผิดชอบดูแลชั้น 3 กับชั้น 4 และในวันนั้นน้อง extern เนี่ยก็อยู่เวรกับคุณนนท์ด้วย คุณนนท์ก็เลยบอกว่า น้องเอ็กซ์ครับ เดี๋ยวน้องนอนชั้น 3 แล้วกันเนาะ น้องดูแลชั้น 3 ไปแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นชั้นที่น้องต้องทำงานอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่เนี่ยจะขึ้นไปนอนที่ชั้น 4 แล้วถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยก็โทรศัพท์ไปหาพี่แล้วกันเนาะ คือชั้น 3 และชั้น 4 นะครับ สามารถที่จะเปิดประตูตรงบันไดหนีไฟด้านหลังเนี่ย แล้วก็เดินขึ้นลงบันไดได้เลย โดยไม่ต้องเดินออกไปที่หน้าวอร์ด ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ ก็ผ่านไปเป็นปกติ จนกระทั่งประมาณช่วงตี 2 ตี 3 จู่ๆน้องเอ็กซ์ก็โทรมาบอกว่า พี่นนท์พี่นนท์ช่วยด้วยพี่ คนไข้ผูกคอตายพี่ คุณนนท์ก็ตกใจครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนน้อง คนไข้ผูกคอตายเหรอ เตียงไหน น้องเอ็กซ์ก็บอกว่า เตียงที่รับใหม่อะพี่ เอ้ย คนไข้ที่เป็นนอนติดเตียงอะนะ ใช่ครับ คุณนนท์ก็เลยถามครับว่า แล้วคนนั้นเนี่ยเขานอนติดเตียงอยู่ จะผูกคอตายได้ยังไง ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากครับ น้องเอ็กซ์ก็บอกว่าโถพี่ รีบๆลงมาเหอะนะ เร็วๆด้วย คุณนนท์จึงรีบวางโทรศัพท์ และก็วิ่งลงบันไดหนีไฟลงมา พอเปิดประตูบันไดหนีไฟก็จะถึงห้องพักแพทย์กับห้องผู้ป่วยแยกโรคครับ พอคุณนนท์มาถึงเนี่ยก็เปิดประตูเข้าไปในห้องผู้ป่วยแยกโรค ลักษณะในห้องจะมีเตียงคนไข้อยู่ทั้งหมด3เตียง ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ต้องเดินผ่านเตียงที่1เตียงที่2ไปเตียงที่3ครับ เข้าไปก็จะมีประตูอีกประตูหนึ่ง เปิดประตูออกไปก็จะเป็นระเบียง ตรงระเบียงก็จะมีลูกกรงกั้นไว้ครับ แต่ณวันนั้นคนไข้ในห้องผู้ป่วยแยกโรคมีแค่2คน รวมกับคนที่น้องเอ็กซ์แจ้งว่าผูกคอตายด้วยนะครับ คุณนนท์เปิดประตูเข้าไปในห้อง เจอลุงคนหนึ่งครับ ชื่อลุงอดุลนะครับ ตรงนี้เป็นนามสมมุตินะฮะ ลุงอดุลเนี่ยนอนอยู่บนเตียงที่2ทำหน้าตาตื่นตกใจ คุณนนท์ก็เลยรีบถามพยาบาลกับน้องเอ็กซ์ครับว่า ไหนล่ะ คนไข้อยู่ไหน น้องเอ็กซ์ก็ชี้ไปที่ระเบียงครับ ภาพที่คุณนนท์เห็นนั้นก็คือ คนไข้ใช้สายน้ำเกลือรัดคอตัวเอง แล้วก็ไปรัดกับซี่เหล็กลูกกรงด้านบน ข้างๆนั้นมีเก้าอี้พลาสติกตกอยู่ ขาของเขานั้นลอยอยู่ห่างจากพื้นประมาณฟุตหนึ่ง ห้อยตองแต่ง ลิ้นจุกปาก ตาถลนออกมา ซึ่งน้องเอ็กซ์โทรแจ้งอยู่ประมาณ 2:00 นนะครับ จังหวะนั้นคุณนนท์ก็รีบให้พยาบาลกับน้องเอ็กซ์ช่วยกันเอาคนไข้ลงมาก่อน แล้วก็ปั๊มหัวใจช็อตไฟฟ้า พยายามกู้ชีพอย่างเต็มที่ แล้วก็ให้พี่พยาบาลที่เป็นหัวหน้าเวรรีบโทรแจ้งญาติครับ คุณนนท์กู้ชีพอยู่ประมาณ30นาที คนไข้ก็ไม่มีอาการฟื้นขึ้นมา จึงประกาศว่าขออนุญาตยุติการช่วยกู้ชีพเพียงเท่านี้ ซึ่งพอดีครับกับญาติเขามาถึงพอดี ญาติก็ถามว่าแล้วเขาขึ้นไปผูกคอตายได้ยังไง เพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงมา6เดือนแล้ว ขนาดยังต้องใส่แพมเพิร์สด้วยซ้ำคุณนนท์จึงแจ้งกันทางญาติว่าคนไข้เนี่ยเสียชีวิตครับ หมอรู้สึกเสียใจจริงๆครับ ตามกระบวนการหมอเนี่ยต้องขออนุญาตส่งชันสูตรศพ ให้หมอนิติเวชผ่าชันสูตรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติครับ กว่าจะเสร็จเรื่องก็ประมาณเกือบ 4:00 ทีนี้คุณนนท์ครับก็หันไปคุยกับน้องเอ็กซ์ว่า โอเคน้องเอ็กซ์งั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันนอนเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ แต่ด้วยการที่น้องเอ็กซ์ครับเริ่มกลัวแล้วครับเพราะน้องเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อน แต่ถ้าเป็นตัวคุณนนท์นั้นคือเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาหลายเคสแล้ว คุณนนท์ก็เลยปลอบน้องเอ็กซ์ว่า เอาน่าไม่มีอะไรหรอกรีบนอนเถอะนะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะเราต้องทำงานกันต่อ และคืนนี้ก็ผ่านพ้นไป วันรุ่งขึ้นประมาณ 7 โมงเช้าคุณนนท์ก็ไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็มาตรวจคนไข้ในรอบเช้า ก็ตรวจเดินมาเรื่อยๆครับจนมาเจอกับลุงอดุล ซึ่งคุณลุงอดุลนั้นแกรักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการวัณโรคปอด แกนอนอยู่ที่โรงพยาบาลมาเป็นอาทิตย์แล้วครับเพื่อรอปรับยาเฉยๆซึ่งตัวแกไม่ได้มีอาการอะไรนะครับแต่ที่ต้องให้นอนโรงพยาบาลแล้วก็ให้อยู่ในห้องแยกโรคเนี่ยก็เพราะว่าจะให้เสมหะมันหายไปเวลาคุณลุงกลับไปบ้านคุณลุงจะได้ไม่ไปไอและแพร่ให้คนอื่น ซึ่งคุณนนท์เนี่ยถือว่าให้คุณลุงอดุลอยู่ที่โรงพยาบาลจนกว่าจะหายดีดีกว่า คุณนนท์ก็เลยถามรายละเอียดคุณลุงอดุลครับเพิ่มเติมว่า ลุงครับเมื่อวานลุงเห็นเขาเดินได้จริงๆเหรอครับ คุณลุงอดุลก็บอกว่า ใช่ครับหมอเขาเดินได้นะหมออยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นเปิดประตูระเบียงแล้วก็หายออกไป ลุงก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกตอนแรกนะ ซึ่งปกติแล้วช่วงเวลาประมาณ 2:00 พยาบาลจะต้องมาวัดสัญญาณชีพคนไข้พอเปิดประตูห้องเข้ามาแล้วไม่เจอคนไข้พยาบาลก็ต้องรีบออกตามหาคนไข้ครับจึงได้ไปเจอว่าผูกคอตายไปแล้ว เช้าวันนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คุณลุงอดุลก็พูดคุยได้ตามปกติ ทีนี้ในช่วงบ่ายครับ เป็นช่วงที่คุณนนท์ต้องขึ้นไปประชุมในเรื่องของการเรียนหนังสือทาง conference สักพักพยาบาลก็โทรมาบอกว่า หมอคะ คนไข้ห้องแยกโรคมีอาการกระวนกระวายกระสับกระส่าย เขาบอกว่าเห็นผีค่ะ เดี๋ยวก่อนครับคุณพยาบาล เตียงไหนนะครับ ห้องแยกโรคลุงอดุลค่ะ เตียง2ค่ะหมอ คุณนนท์ได้ฟังก็แปลกใจครับ ก็เลยถามว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ คุณลุงอดุลนี่แกนอนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วลุงแกนี่มีประวัติโรคจิตเภทหรือเปล่า กินเหล้าหรือเปล่า มีปัญหาเรื่องพิษสุราเรื้อรังหรือเปล่าครับ ไม่มีนะคะ แต่ตอนนี้คนไข้กำลังปีนเตียงแล้วค่ะหมอ มีอาการรู้สึกกลัว บอกว่าอยากจะขอเปลี่ยนเตียงอะค่ะ โอเค เดี๋ยวผมลงไปดู คือตอนนี้ผมกำลัง conference อยู่ เดี๋ยวผมฝากให้ยาระงับประสาททางหลอดเลือดดำไปก่อนแล้วกันนะครับ ให้คุณลุงอดุลสงบก่อนแล้วกัน หลังจากที่คุณนนท์ conference เสร็จแล้วประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ คุณนนท์ก็ลงมาเจอคุณลุงอดุลครับ แกไม่ยอมนอนบนเตียง แกนั่งอยู่ข้างเตียงครับ ไม่ยอมหันหน้าไปทางระเบียง คือแกจะหันหน้าออกทางประตูอย่างเดียว คุณนนท์ก็ถามว่า คุณลุงอดุลครับ สวัสดีครับ คุณลุงเป็นไงบ้างอะ <sighs> ผมขอย้ายห้องได้ไหมหมอ คุณลุง เห็นอะไรเลยครับ เมื่อกี้ ลุงนอนอยู่ ลุงเห็นผู้ชายคนนั้น คนที่เพิ่งผูกคอตายไป เขาลอยเข้ามาในห้องแล้วก็พูดกับลุงว่า ไปอยู่ด้วยกันไหม คุณนนท์ได้ฟังครับ ก็รู้สึกเฮ้ยทำไมมันแฟนตาซีได้ขนาดนี้เนี่ย ก็เลยถามกลับไปว่า คุณลุงครับ แล้ว คุณลุงเห็นเขาเนี่ยเขามาเลยใช่ไหม คือไม่ใช่เงาดำๆใช่ไหมครับ ใช่ เขามาเป็นตัวเลย แล้วก็พูดด้วย เขาพูดนี่คือแบบเขาพูดออกมาเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ คือขยับปากเลยใช่ไหม ใช่ เขาพูด แล้วลุงก็ได้ยินหมดเลยอ่ะ แล้วตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนครับลุง ลุงชี้ให้หมอดูหน่อยได้ไหม เขายืนอยู่ตรงระเบียงอะ ไหนลุงชี้ให้หมอดูหน่อยได้ไหมครับ ตรงไหนหมอไม่เห็นน่ะ คือคุณลุงเนี่ยไม่ยอมหันไปมองครับ เอาแต่มือชี้ คุณนนท์ก็เลยบอกว่า อยู่ตรงนั้นเหรอ โอเคโอเค หมอเชื่อนะครับ คือตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย คุณนนท์รู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันไม่ค่อย make sense กันนะครับทำไมดูเหมือนหมอใจร้ายจังเลย แต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่คุณนนท์เนี่ยจะต้องถามครับ คือมันต่างกัน ถ้าคนไข้เห็นภาพหลอน เสียงหลอนนะครับ มาเป็นรูปเป็นร่าง มาเป็นเงาๆ หรือได้ยินเสียงแว่ว เป็นภาษาไทย หรือเป็นลักษณะที่ไม่ใช่ภาษา หรือไม่ใช่ประโยคเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยแยกโรคครับ ซึ่งตรงนี้คุณนนท์จะต้องเขียนประวัติให้ละเอียดนะครับ เพื่อส่งปรึกษากับอาจารย์จิตแพทย์อีกทีหนึ่ง และในส่วนของคนไข้บางคนนะครับที่เจ็บป่วยทางกาย หรือเจอเหตุการณ์ที่มันหนักๆมามากเนี่ยเขาอาจจะมีอาการทางจิตเภทหรือว่าอาจจะมีอาการทางประสาทหลอน เห็นภาพหลอนได้ครับ อันนี้คือเรื่องปกติของหมอเลย ทุกคนจะรู้อยู่แล้ว คุณนนท์ก็เลยโทรไปปรึกษาอาจารย์จิตแพทย์ อาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรให้ลองเจาะเลือดดูครับ ดูว่ามีผลค่าเลือดตัวไหนที่ผิดปกติ และก็ให้ยาที่ช่วยบรรเทาอาการพวกนี้ไปก่อน วันนั้นคุณนนท์ก็ไม่ได้อยู่เวรนะครับ หลังจากลงเวรไป ตอนเช้า คุณนนท์ก็มาเจอเพื่อนที่อยู่เวรชั้นนี้เมื่อคืนครับ เพื่อนก็บอกว่า เฮ้ยนนท์ เมื่อคืนน่ะ คุณลุงอดุลน่ะแกทำวุ่นวายทั้งคืนเลยว่ะ แกบอกแกเห็นผีด้วยนะเว้ย อ๋อ แล้วทำไงอ่ะ ก็ไปทำไงอ่ะไก่ยาแล้วก็ประสาทปกติไป แต่ว่าแกตื่นทุกๆ15 นาทีเลยว่ะ แล้วก็บอกว่าแกจะไม่อยู่ห้องนี้แล้ว แกจะไม่ยอมอยู่ห้องนี้อะไรเนี่ย ซึ่งคุณลุงอดุลนะครับ แกมีภาวะจำเป็นที่ต้องอยู่ในห้องแยกโรค คุณนนท์ไม่สามารถที่จะเอาคุณลุงเนี่ยมาอยู่ข้างนอกได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรักษา และอีกอย่างในห้องนั้นก็มีพระ มีหิ้งพระอยู่ครับ คุณนนท์จึงไปเยี่ยมไข้คุณลุง ซึ่งตอนนั้นครับ คุณลุงอดุลนั้นรู้สึกกลัวมาก คุณลุงบอกว่า ต้องนอนตะแคงตลอด ไม่กล้าหันไปทางระเบียง พอลุงเห็นคุณนนท์เดินเข้ามาหา ลุงก็พูดว่าขอกลับได้ไหม ไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่แล้ว คุณนนท์ก็เลยพูดปลอบใจไปครับว่า คุณลุงใจเย็นก่อนนะครับ พรุ่งนี้ครบกำหนดที่ปรับยาแล้ว เดี๋ยวหมอเจาะเลือดวันนี้ ถ้าผลเลือดออกมาดีเนี่ย พรุ่งนี้หมอก็ให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ และในคืนนั้น คุณนนท์ก็อยู่เวร อยู่กับน้อง extern คนเดิมครับ ทีนี้น้อง extern ก็ยังกลัวอยู่ เลยบอกว่า พี่ผมขอไปนอนกับพี่ที่ชั้น4ได้ไหมอะ คุณนนท์ก็เลยบอกว่า เฮ้ยเอางี้แล้วกันนะ ให้อยู่ตรงนี้ไปก่อน และถ้าหลังเที่ยงคืนนะเคสมันสงบ ไม่มีอะไรหรือปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ค่อยไปนอนกับพี่ข้างบนก็ได้ โอเคไหม หลังเที่ยงคืนค่อยว่ากัน พอสักประมาณ5 ทุ่มครับ น้อง extern กับพยาบาลก็วิ่งขึ้นมาตามคุณนนท์ หมอหมอ ช่วยด้วยหมอ คนไข้ผูกคอตายอีกแล้ว คุณนนท์ก็ตกใจฮะ เตียงไหนอะ พยาบาลก็บอกว่า หมอครับ คุณลุงอดุลค่ะ คุณลุงอดุลผูกคอตายค่ะหมอ คุณนนท์รีบทิ้งข้าวของทุกอย่าง และก็รีบวิ่งลงไปดูเลยครับ พอเปิดประตูห้องเข้าไป ภาพที่เห็นคือ ร่างของคุณลุงครับ ใช้ผ้าปูเตียงฉีกเป็นชิ้นๆ เอามามัดคอตัวเอง แล้วก็ผูกกับลูกกรงทิ้งตัวลงมา ลิ้นจุกปาก แต่เหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นตอนเวรดึกครับ คุณนนท์ก็เลยรีบเอาตัวลุงลงมา และปั๊มหัวใจ ช็อตไฟฟ้าให้ยากระตุ้นหัวใจ สัญญาณชีพกลับมาครับ คุณนนท์เห็นว่ามันเกินความสามารถของตัวเอง เลยโทรตามอาจารย์เวรในวันนั้น อาจารย์ครับ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการตามนี้นะครับ ส่วนคุณลุงอดุลนั้นหลังจากได้รับการกู้ชีพเรียบร้อยแล้ว คุณนนท์ก็เลยให้ไปอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตครับหรือ ICU นั่นแหละฮะ ทีนี้ในห้องแยกโรคเนี่ยมันจะว่างนะครับเพราะว่าคนหนึ่งก็ผูกคอตายไปแล้วอีกคนหนึ่งก็อยู่ใน ICU หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้น้อง extern คนนั้นยิ่งกลัวหนักกว่าเดิม ส่วนตัวของคุณนนท์นั้นเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาบ่อยนะครับก็เลยไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นอะไรซึ่งตัวของเขานั้นมีวิธีการที่จะดีลกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็เลยปลอบใจน้อง extern ไปว่า เอาน่าไม่เป็นไรหรอกน้องเอ็กเดี๋ยวน้องเอ็กจัดการตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยค่อยขึ้นไปนอนกับพี่ชั้น4ก็ได้นะ หลังจากจบเรื่องประมาณ 1:00 นครับ น้องเอ็กก็ขึ้นไปนอนคุณนนท์ก็เข้าไปนอนตามน้องครับ ก่อนนอนก็พูดคุยกันนิดหน่อยแล้วก็บอกว่า อ่ะนอนกันเถอะ วันสองวันนี้รู้สึกหนักหน่วงเป็นบ้าเลย ตรงนี้อธิบายก่อนนะครับว่าห้องพักแพทย์นั้นแปลนมันจะเหมือนกันคือเปิดประตูเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีกระจกฝ้ากั้นห้องให้เป็น2ล็อกสำหรับให้หมอนอนได้2คนครับ ประตูของห้องพักก็จะเป็นช่องและจะมีแสงไฟจากวอร์ดหรือแสงไฟจากทางเดินเนี่ยมันจะส่องเข้ามา คือปกติแล้วเวลาอยู่เวรก็จะไม่ได้ปิดไฟมืดสนิทอยู่แล้วครับจะมีแสงสลัวๆนิดหนึ่ง พอนอนไปได้สักพักหนึ่งจู่ๆน้องเอ็กซ์ก็ตะโกนออกมาว่าเฮ้ยพี่ ด้วยความเหนื่อยล้าครับ คุณนนท์ก็ถามว่า เฮ้ยอะไรน้องเอ็กซ์มีอะไร พี่ผมไม่เอาแล้วอะผมขอไปนั่งในเคาน์เตอร์พยาบาลได้ไหมอะ พูดเสร็จน้องเอ็กซ์ก็เดินออกไปที่นั่งที่เคาน์เตอร์ครับ คุณนนท์คิดในใจว่าน้องเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็นอนต่อครับแต่ก็ไม่ได้นอนหรอกเพราะว่ามีเคสเข้ามาเรื่อยๆแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทีเดียว ในช่วงเช้านั้น คุณนนท์ก็เลยถามน้องเอ็กซ์ว่าเมื่อคืนตะโกนทำไม น้องเอ็กซ์เล่าว่าเมื่อคืนตอนที่กำลังนอนอยู่นั้นหลังจากที่คุยและปิดไฟกันเรียบร้อยพอปิดไฟปุ๊บก็เลยมองผ่านกระจกฝ้าเห็นเป็นเงาคนยืนอยู่ น้องคนนั้นก็ตกใจก็เลยร้องเฮ้ยออกมา แล้วก็ทีนี้เงานั้นก็พุ่งทะลุกระจกเข้ามาหาน้องครับก็เลยอยู่ไม่ไหว เดินออกไปนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์พยาบาลจนถึงเช้า ซึ่งปกติแล้วเข้าเวรโรงพยาบาลรัฐก็ไม่ค่อยได้นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ากลางคืนนั้นมักจะมีเคสเข้ามาอยู่โดยตลอด ในตรงนี้ครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณนนท์รู้สึกเหมือนไม่กลัวเลย อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณนนท์นั้นนับถือศาสนาอิสลามครับสำนึกในเรื่องของผี ศาสนาของคุณนนท์ครับจะไม่สอนในเรื่องของการเชื่อเรื่องผีครับแต่ให้รู้จักในนามว่ายินครับ ซึ่งยินในที่นี้ก็คือปีศาจหรือผีในภาษาอาหรับนั่นเอง เท่ากับว่าตอนนี้ มีปริศนาเดียวครับก็คือคนไข้คนแรกที่เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงเขาเอาเรี่ยวแรงจากไหนพาตัวเองขึ้นไปผูกคอกับซี่ตะแกรงลูกกรงนั้นได้ หรือว่าเหมือนกับเป็นห้วงสุดท้ายของเขาเป็นกำลังสุดท้ายของเขาที่ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะทำแบบนี้ ถ้าถามตัวคุณนนท์ครับ คุณนนท์ว่าทุกอย่างมันน่าจะมีความเป็นไปได้ทั้งนั้น ในส่วนของลุงอดุลนั้น หลังจากที่คุณนนท์ช่วยกู้ชีพขึ้นมาแล้ว ย้ายไปอยู่ในห้อง ICU อยู่ได้ประมาณ 24 ชั่วโมงครับ คุณลุงอดุลก็เสียชีวิตลง หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดมาแล้ว อาจารย์อายุรกรรม อาจารย์แพทย์ ฝ่ายบริหาร และนิติเวชก็เดินเข้ามาดูว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ เราจะป้องกันแก้ไขได้ยังไง ทำการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามมาตรฐาน และมีการจัดทำบุญใหญ่ของแผนก หลังจากคุณนนท์ครับ จบ intern 1ก็ขึ้นเป็น 2 และก็ 3 ครับ จะต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลชุมชน เป็นโรงพยาบาลห่างไกล ซึ่งตัวคุณนนท์นั้นต้องอยู่คนเดียวทั้งโรงพยาบาล อาจจะมีพยาบาลอยู่เวรด้วยกัน2คน มีผู้ช่วย1คน มีคนงาน1คน แต่ว่าที่ผ่านมานั้นก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรในลักษณะแบบนั้นอีกเลย